ก็รู้อยู่แล้วป้าแตนเป็นยูทูบเบอร์นะคะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ฟังนะป้าคำใสจะมาพูดให้ฟังนะคะตะกี้นี้นะคะ
ครับสวัสดีครับผม ทีซี Channel นะครับคุย
ป้าคำใสทำคลิปอยู่เลย
ป้าคำใสก็ทาแป้งอยู่นะคะ ทาแป้งทาลิปสติกอยู่
คุยถึงเรื่องราวที่เจอนะครับ
ก็เห็น ก็ขอให้ทุกคนฟังให้ดีๆนะ ป้าคำใสจะไม่แต่งไม่เติมนะคะ ตะกี้นี้นะคะ ก็สาธุขอให้พูดไปตามป้าคำใสพูดนะคะ ถ้าจะพูดก็ อย่างนี้ป้าคำใสทาแป้งอยู่หน้าบ้าน
อืม
นะคะ นั่งอยู่ที่โต๊ะโต๊ะกินข้าวแหละหน้าบ้านนั่นแหละ ก็เห็นนายโพธิมาเนาะเออเห็นเห็นผู้ชายคนหนึ่งนะคะมา
ขี่มอเตอร์ไซค์
แต่ผู้ชายนั้นขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ขึ้นลานปู่เลยนะคะ จอดกึก จอดแล้วก็
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ล้วงโทรศัพท์มาถ่ายปู่นะคะ ถ่ายปู่ที่นี้ก็โพธิก็จะเห็นว่าเอ๊ะใครมาละมั้งหรือว่าปกติโพธิก็ล่องอยู่แถวนี้นะคะ ถ้าแปลกๆโพธิก็มาดู ทีนี้โพธิก็ถ่ายมาแต่นู้นละค่ะถ่ายมาก็ได้ยินเสียงตะโกนมาว่า มึงอย่าถ่ายนะถ้านั้นกูจะชี้หน้ามึงนะอย่าถ่ายนะ ก็ก็ บอกว่าอย่างนั้นแหละป้าคำใสเลยเอ้า เจ้าก็ยังถ่ายได้ เขาก็ต้องถ่ายได้เพราะว่าเขาถ่ายปกติอยู่ป้าคำใสพูดอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่า อย่าถ่ายนะอย่าถ่ายนะอย่าพูดมาก เพราะว่า ช่วยลุงพลอยู่นี่เห็นไหมพวกสูน่ะมีปัญญาช่วยไหมช่วยลุงพล
มันเขา
ป้าคำใสเลยสวนออก
นี่เขาไม่ได้ว่าลุง
อืม
ช่วยลุงอันช่วยไอ้พลเนาะเออ่
ใช
อืม
เออช่วยไอ้ <coughs> กูช่วยไอ้พลอยู่นะเขาบอกว่าอย่างนี้
อืม
ป้าคำใสเลยบอกว่าเออถ้าช่วยก็ดีขอบคุณ
อืม
เออแล้วพวกมึงล่ะ <coughs> ช่วยอะไรได้มีแต่ถ่ายเอาเงินเออมันก็ต้องถ่ายเอาเงินแล้วถ้านั้นจะอยู่จะกินได้ยังไงก็
ก็เราเป็น YouTube เนาะ
YouTube
อืม
แต่เขาก็ถ่ายแต่เรื่องจริง
อืม
อย่าพูดมากเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกูฟ้องมึงอ้าวฟ้องได้ยังไงค่อยเป็นราษฎรไม่รู้ว่าจะตกไปถึงไหน มีแต่ค่อยแล้วจะฟ้องเจ้าว่าเจ้า มาจากไหนเป็นใครเขาก็ตะโกนบอกเลยว่า กูเป็นหัวหน้าอะไรนะกูเป็นหัวหน้าป่าไม้หัวหน้า
จังหวัด
จังหวัดเออหัว ป่าไม้จังหวัดเออหัวหน้าป่าไม้จังหวัดมึงรู้บอกว่าฉันโอ้ก็ไม่รู้แล้วเนาะเห็นว่า ครึ่งหนึ่งก็ใส่ชุดป่าไม้ อีก เสื้อกั๊กก็ใส่แบบ ตาโล่ตำรวจนะคะเออใส่เสื้อกั๊กตำรวจก็เลยไม่รู้ก็บอกว่า พูดกันดีๆก็ได้เจ้าน่าจะพูดว่าไม่ต้องถ่ายไม่ไม่ต้องถ่ายครับผมไม่ให้ถ่ายครับพูดอย่างนี้ก็ได้โอ้ใหญ่มาจากไหนเดี๋ยวเจอเดี๋ยวกูจะฟ้องพวกมึงก็ขี่รถไปเลย ป้าคำใสก็บอกว่าโอ๊ย อยากฟ้องก็ฟ้องไปโลด เพราะว่าค่อยอยู่ตรงนี้แล้วเจ้ามาหาเรื่องเอง
แล้วอีกอย่างรถเขาน่ะดูพลุงพลัง
ก็ รถก็มีกล่องหนึ่งนะคะกล่องกระดาษเนาะกล่องใหญ่
กล่องพลาสติก
ของพลาสติก
เหรอกล่องพลาสติกโอ้อยู่ข้างหลังป้าก็ไม่ได้ดูละเพราะว่าโมโหเนาะ
อยู่หลัง ใช่ อืม
ก็อยู่ข้างหลังนะคะ
ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ไม่มีกล่องอย่างนั้นนะมันต้องเป็นกระเป๋า
เจ้าหน้าที่ไม่น่าจะ <coughs> จะพูดอย่างนี้นะคะก็ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีป้ายทะเบียนเนาะ
อืม
ทำไมทำตัวอย่างให้ประชาชนเห็นที่ว่ามันไม่ดีนะคะทำอย่างนั้น ขนาดไม่มีป้ายทะเบียนนี้ถ้าเราไปเขาตรวจเขาก็
อุ้ยลม
ปรับนะคะอันนี้ก็มาก็จอดรถก็พูดเอาพูดเอา เหมือนกับว่าเราไม่ใช่คนอย่างนี้นะมันมันไม่ได้ เราก็ เลยสวนไปป้าคำใสละสวนนะไม่มีใครหรอกค่ะ
เนาะ
ก็ฝากหน่อยนะคะถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ก็ ขอร้องว่าพูดเพราะๆหน่อยคือราษฎรนี่ก็อย่างป้าคำใสก็ไม่ได้จบสูงหรอกค่ะแต่ว่าเคยเห็นตำรวจป่าไม้ หัวหน้าป่าไม้ยิ่งพูดเพราะนะคะ เนาะอันนี้เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาอีกกลับมาก็กลับมาถนนหลวง ไม่ได้ว่าแต่ว่าอย่ามาหาด่ายูทูบเบอร์นะคะ หรือว่ามาด่าป้าคำใสป้าคำใสด่ากลับแน่นอนค่ะ รับรองเลยว่าป้า
เสียง ป้าคำสายเสียงเขาน่ะเหมือนคนเมาหรือเปล่าเอ้า เหมือน
เนาะเหมือนคนเมานะคะเสียงพูดนะเหมือนคนเมาแต่ว่าเมาก็อย่าพูดไอ้ กูมาถ่ายนี่กูมาช่วยไอ้พลอยู่ว่ะ
อืม
เอ้าก็ขอบคุณถ้ามาช่วย แล้วพวกมึงช่วยอะไรบ้างเขาว่า เอาก็ช่วยอยู่เด็กก็เป็นหูเป็นตาเหรอคน คนบ้ามาก็จะรู้คนดีมาก็รู้
อืม
เราเนาะเราก็ถ้าคนบ้าเราก็แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งให้มาเอาไป เพราะว่าเรารักษาความปลอดภัยอยู่หน้าบ้านลุงพล เออ ก็อันนี้มัน
ผมว่า
ไม่เหมือนบ้าเนาะ
ผมว่าคนเมื่อกี้นี่น่า
เหมือนเมาเนาะ
คล้าย ๆ กับคนเมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คล้าย ๆ กับคนไม่เต็มอะ <chuckles>
มันเกินบาทเนาะแต่ว่าชุดนั้นก็ จ้างมาหรือว่าสอบเอาเนาะคงจะ
เออ
เราไม่รู้นะคะแบบนี้น่ะมันเหมือนกับว่าถ้ากรมป่าไม้จริงน่ะเขาอบรมนะ
ไม่แล้ว อืม อืม
เออมารยาทก็จะดีนะคะ
แถว แถวเราก็ไม่มีนะคนละลานแบบนี้ป่าไม้ไม่มีอืม
เนาะ ป่าไม้นี่คนละลานอย่างนี้ไม่มีสงสัยจะไปยืมชุดเขาหรือเปล่าวะ
ไม่มี ใช่ใส่จะไปยืมชุดมา
เนาะ เพราะว่าเอ้าใส่ชุดป่าไม้แล้วยังมาใส่ชุดตำรวจอีก
เออนั่นแหละ
ก็เป็นสองอย่างสิเนาะ
อืม
อืม
นี่แหละก็บอกด้วยนะคะถ้าเห็น
สองอย่างเลย
สองอย่าง
คนตะกี้นี้
ในตัวเดียว เอ๊ยไม่ใช่
เออ ในในคนคนเดียวใส่เครื่องแบบสองอย่างนะคะคือตำรวจเขาก็ใส่เออเขาใส่ป่าไม้
คนเดียว <chuckles>
ใส่ชุดป่าไม้เต็มยศแล้ว ใส่คอมแบทอย่างดี แล้ว
เข้าไปดูในไลฟ์สดค่อยเลยเด้อ
เสื้อ อืม
อืม
เสื้อเสื้อนี่ก็
ค่อยซูมเอาอยู่
เสื้อนี่เป็นเสื้อตำรวจนะคะ เสื้อกั๊กเสื้อตำรวจนี่แหละ
เสื้อกั๊กตำรวจนะสีส้มๆนะเนาะ
เออสีส้มมีตาโล่ไหมเจ้าใกล้น่ะ ต้อง
มี
เออ ถ้ามีก็ขโมยของเขามาใส่ จ้ะ
อาจจะใช่
เออตำรวจก็ไม่พูดอย่างนี้ไม่มาคนเดียวนะคะ เนาะ
อ่า
ก็ป้าคำใสก็ขอฝากหน่อยนะคะ เอฟ ซี มันจริงไหมที่มาพูดแล้วสอดสอดสอดใส่ ก็สีหน้าสีตาเรา โอ้ คนอะไร อย่างนี้ก็มีก็ถ้ากลับออกมา กลับมาเที่ยวนี้ป้าคำใสตั้งรับเลยนะคะ ใช่ไหมนั่นมาน่ะ
ไหน
<laughs> ป้าคำใสไม่ได้กลัวนะคะ ถ้ากลัวกลัวคนดีค่ะ
ไหนไหนมันไปไหนแล้ว
ก็กลัวคนดีนะ
เออ โอ้
ไปไหน
คะ
ยไม่อยู่คนนี้ไม่อยู่โอ้ยนักเลงนี้ไม่ไม่มาโอ้
แล้วต้องเจอกับนักเลง
โอ้
แกมาเป็นพระเอกตอนจบบ่
ไว้พระเอกมาตอนจบนี่ค่ะพระเอก
อืม
จบเลย
มาตอนจบนะคะตอนนี้จ้ะ
อยากกันไปแล้วมาตากูมาเขามามา
โอเคเนาะ
โอ
ถึงเราจบเลย้
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่า
ยพระเอก
ตาม
นี้นะครับ
มาตอน
มันนี่แหละ
คุณป้าคำใส
ก็
จบ ไม่งั้นพระเอกมาช่วยแล้วพระเอกขี่ม้าขาว
ฝากหน่อยนะคะฝากหน่อยฟังดูค่ะ ป้าคำใสไม่ได้
ขี่ม้าขาวมาช่วยนะคะ
ไม่ได้พูด โกหกนะคะ จริง มาแล้วก็
ใครมาทำอะไรเสียแม่ฉันมันไปไหนแล้วฉันจะอัดมันนี่
ก็
ไปไหนแล้วประมาณตำรวจตำรวจอะไร
ป้าคำใสขอบอกก่อนนะคะ
อ๋อ โอ้
เจ้าหน้าที่หรือว่าอะไรก็ถ้ามาแล้วก็ไม่ด่าเรา
นี่นะคะผู้รักษาความ ปลอดภัยให้แม่นะคะ
ต้องเจอแบบนักเลง
เราก็ดีใจเราก็เคารพนับถือนะคะ
อ่า
ถ้ามาแล้วแหกปากด่าโป้งโป้งอย่างนี้ ป้าคำใสสวนกลับแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์